ขณะที่กรณีของนายสนธิญาณชื่นฤทัยในธรรมที่ถูกควบคุมตัวไว้เพียงแค่ เจ็ด วันทำให้นึกถึงประโยคที่ว่าขังลืมเสื้อแดงลืมขังเสื้อเหลืองนะคะยังคงใช้ได้กับสถานการณ์ปัจจุบันเพราะหากย้อนไปหลายปีก่อนคดียึดทำเนียบยึดสนามบินก็ยังไม่มีใครถูกขังแม้แต่รายเดียวซึ่งแตกต่างอย่างชัดเจนกับกรณีของแกนนำเสื้อแดงนี่คือกระบวนการยุติธรรมของประเทศไทยชัดเจนนะคะติดตามบทวิเคราะห์เรื่องนี้จากคอลัมน์อัปเดตค่ะ
มาติดตามคอลัมน์อัปเดตจากหนังสือพิมพ์โลกวันนี้ คอลัมน์โลกวันนี้มีประเด็น เรื่องยุติธรรมอำมหิต ประเทศไทยอยู่ในยุคกอดกฎหมายเถียงกัน ทั้งที่กฎหมายในมือฉบับเดียวกัน แต่มีความเห็นไปคนละทาง มาตราเดียวกันแปลความไปคนละทิศ ทั้งนี้เพื่อใช้กฎหมายเป็นเครื่องมือรองรับความชอบธรรมในการกระทำของตัวเอง แม้บางเรื่องกฎหมายไม่ได้เขียนไว้ก็บอกว่าทำได้ เช่น ให้นายกรัฐมนตรีไม่ต้องมาจากสส การงดเว้นใช้กฎหมายบางมาตรา ต้องรอดูว่าองค์กรที่เป็นผู้ชี้ขาดปัญหาข้อกฎหมาย จะเป็นเสาหลักในการแก้ไขวิกฤตบ้านเมืองครั้งนี้ได้หรือไม่ ที่ไม่ต้องลุ้นอะไรคือคำสั่งให้ปล่อยตัวนายสนธิญาณชื่นฤทัยในธรรมแกนนำที่มีความสำคัญเป็นลำดับสองของม็อบกปปส รองจากนายสุเทพเทือกสุบรรณ ศาลอาญาไม่อนุมัติให้คุมตัวต่อ หลังเจ้าหน้าที่นำตัวไปขออำนาจฝากขังอีกเจ็ดวัน ศาลชี้ว่าการคุมตัวเป็นเวลาสี่วันที่ผ่านมานั้น ผู้ต้องหาตามพรกฉุกเฉินได้ให้ความร่วมมือกับพนักงานสอบสวนในการซักถามข้อเท็จจริงต่างๆอย่างเพียงพอแล้ว เมื่อครบกำหนดคุมตัวเจ็ดวันหลังถูกจับในวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ ก็ต้องปล่อยตัวเป็นอิสระ กรณีของนายสนธิญาณอาจทำให้แกนนำกปปส.คนอื่นที่ถูกออกหมายจับฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินใจชื้นขึ้นเยอะ หากพลาดพลั้งโดนรวบขึ้นมาแค่ถูกควบคุมตัวไว้เจ็ดวันก็ออกมาเย้ยวเย้ยวบนเวทีได้เหมือนเดิม โดยที่ไม่ต้องยื่นประกันตัว ช่างแตกต่างจากกรณีของแกนนำเสื้อแดงอย่างนายณัฐวุฒิใสเกลือ นายจตุพรพรหมพันธ์ และใครอีกหลายคน ที่หลังประกาศยุติการชุมนุมตัดสินใจเข้ามอบตัว ถูกจับขังยาว เก้า เดือนรวด ไม่ได้รับการประกันตัว ประโยคที่ว่าขังลืมเสื้อแดง ลืมขังเสื้อเหลือง ยังคงใช้ได้ในสถานการณ์ปัจจุบัน เพราะมองย้อนไปหลายปีก่อน คดียึดทำเนียบ ยึดสนามบิน และอื่นๆอีกมากมาย ยังไม่มีใครถูกขังแม้แต่วันเดียว นี่คือกระบวนการ ยุติธรรม